ครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตีเราของคุณเสียตีนะครับในคลิปนี้เสียตีไปกัดขายมาข่าวของป่านุนะครับคันนี้เนี่ยครับที่ทั้งตีถึงไม่ได้ไปบ้านป่านุเป็นอาทิตย์ครับ คือรถม้าขาวเจ้าพนีของป่านุครับดูข่าวสามมิ่งนะครับแล้ววันนี้ช่างตีก็กัดขายครับเองครับอันนี้พิกกี้ครับ เดี๋ยวป้าไปดูช่างแมวก่อน
ก็ยังเดินไปผัดกระเพงจะเอาไม้อย่าไปคืนโรงพยาบาลครับ อย่าเอาไม้ขึ้นรถแต่มึงอาถรรพ์นะอุ้มไปให้เห็นไหม ก็ ไอ้นุเดินคงแบบแบบขาแพงก็ไปอีก
มีจังแมวคือระดับครับ
เนี่ย เนี่ยเลยต้องเอาไม้ลงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องการใช่เนี่ยเลยยังไม่ได้ไปใช้ก็เนี่ยมันก็ยับยับกระเช็ดกระเช็ด
นี่ครับจังแมวครับคุยกับป้าไก่อยู่ครับ
ดีว่ะ ต้อง มันแบบไปรถเดินครับผิดขาแพงไปกันตะวันอ่ะไอ้ไอ้กิ๊บก็กลัวไอ้นุจะขาแพงอีกไปกันเข็ด ไอ้ตีเต๋อไอ้กิ๊บ ไปดักขับรถเออกูก็ไป
แล้วมันคงกลับมาถึงวันนี้มันจะกลับมืดไม่น่ามืดหรอกมั้งเขามันก็คงไปรดตอนเย็นหรือเปล่ามันก็น่าจะรู้อ่ะทุเรียนหนูไม่ได้กินน้ำมาสี่วันแล้วอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้
เออเนาะป้าไก่เนาะสมเพชทุเรียนเนาะทำมาเป็นสมเพช
ไอ้ตีมานั่งจอแหลกจอเลมาเนี่ย อืม อ่ะโอเคก็เออถามดูถูกหวยเท่าไหร่แต่
บ้านรีวิวรถมาขาวอ่ะขายสี่แสนเก้ามาเอาเลยครับ เดี๋ยวแม่เราไปขายรถนาโนก่อน ขายสี่แสนเก้า ก็ใครสนใจก็มาซื้อนะครับคันนี้ขายสี่แสนเก้าครับ คือดีก็ของเขาอยากไปออกอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คันนี้เจ้าม้าขาวเจ้าเสน่ห์นะครับคันนี้ก็ของขายสี่แสนเก้ามาเอาเองเด้อคันนี้ก็ก็ของเขา ไม่มีตังค์ผ่อนครับคันนี้ก็ ขาย ขายสี่แสนเก้า นี่ครับ สนใจไงมาซื้อได้ครับส่วนเจ้ามากระโดดไม่ขายนะครับขายเจ้ามาขายอย่างเดียวครับ เจ้ามาขาวต้อก็ยังสวยครับปลายท่อยังเนียนเนียนครับใครสนใจมาเอาได้ครับ รถคอเปื้อนครับเขายังไม่ได้ล้างสนใจยังไงมาซื้อได้ครับ ของป่านุเองครับป่านุเขาอยากจะขายนะครับตอนนี้เขาไม่มีตังค์ครับตังค์เขาไม่ค่อยมีครับ ตังค์ไม่มีครับ ตังค์ ไปเที่ยวครับ เนี่ยครับสนใจไงมาซื้อได้ครับคันนี้ก็ของก็อยากขายครับรอก็เดียนเนียครับบอกก่อนคลิปนี้ก็ไม่ตัดนะครับ นี่เดี๋ยวเขาเกิดไปเขาก็เอาตรงนี้ออกให้ครับสนใจไงก็ซื้อได้ครับขายสิบแสนเก้าสนใจนะครับก็ของก็อยากขายครับอันนี้ก็ภายในครับภายในของเจ้าม้าขาวครับเจ้าม้าขาวเจ้าหนีครับอีซูซุครับ สนใจยังไงมาซื้อได้ครับคันนี้ก็ของก็อยากขายครับช่างแมวก็อยากขายเหมือนกันครับ <laughs> ขายสี่แสนเก้าครับสนใจยังไงมาซื้อได้ครับ คันนี้ของเจ้าม้าขาวครับ นี่ครับ เจ้าม้าขาวก็สวยครับเรียบเรียบด่วนด่วนครับคันนี้ครับ ก็เขาอยากจะขายยังไงยังไงก็อยากขายสนใจท่อก็ดังครับเดี๋ยวยังไงก็ช่างเตียทิ้งลิงให้ดูท่อครับท่อดังมากเลยครับคันนี้ ก็ของเขาอยากจะขายจริงๆครับเขาไม่มีตังค์ใช้จ่ายงวดรถครับเขาเลยตัดใจขายครับ <laughs> ช่างแม่ก็ก็อยากขายครับ นี่ครับใต้ท้อง นี่ครับใต้ท้องใต้ท้องก็ยังสวยครับ ใต้ท้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องนี่ครับใต้ท้อง <laughs> ดูจ้างแมวอยู่ตรงนี้ครับจ้างแมวดูทีวีอยู่ตรงนี้ดูกันลูกเต่าอ่ะ นี่นี่มาปานุนอนนะเอฟขายครับเขาอยู่นี่ครับเด็กดีเอฟขายขายสนใจมาซื้อได้ครับเจ้ามาขายเจ้านี่ครับคันนี้ก็ของขายเองครับเขาบอกครับ นี่ รถใครเลยครับ <laughs> แล้วก็ก็อยากขายครับมาซื้อได้ครับก็ของ ก็ของก็อยากขายสี่แสนเก้ามาซื้อได้เลยครับ ตอนนี้ เจ้ามาขาวเจ้าเน็ตจะไปเป็นคนที่ไหนเราติดตามคลิปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ช่างตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ช่างตีเปิดเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวช่างตีเยี่ยกัน ก็สนใจยังไงก็ซื้อได้ครับเจ้ามาขาวขายนะครับส่วนม้าก็โดดไม่ขายครับคันสีดำม้าขาวคันสีขาวครับไม่ขายครับก็สนใจยังไงทิ้งเบอร์โทรป่านุได้ครับทิ้งเพจได้ครับยังไงก็เดี๋ยวตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ